สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอและรีวิวรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นนะครับเป็นรถอีโคคาร์ครับ Suzuki Ciaz ครับ คันนี้สภาพถือว่าสวยมากนะครับสเปคก็คือเป็น เครื่อง 1.2 นะครับเป็นตัว GL นะครับ Suzuki Ciaz ตัว GL นะครับวิ่งไม่ถึงแสนโลครับก็จะมีออปชั่นตกแต่งมาบ้างเล็กๆน้อยๆครับมีล้อแม็กเลนโซ่ให้มาด้วยนะครับคันนี้นะครับเหมาะมากเลยครับกับแม่บ้านกับ นักเรียนนักศึกษาผู้ที่เริ่มต้นทำงานหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันส่งลูกส่งหลานไปทำงานไปเรียนก็ได้ครับประหยัดน้ำมันมากครับแล้วก็อะไหล่มีเยอะครับตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่91แรงม้าครับ อัตราเร่งก็ดีพอสมควรครับใช้ได้อยู่ครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้สเปคคร่าวๆอยู่ประมาณ20 กิโลเมตรต่อลิตรครับถือว่าประหยัดคุ้มค่ามากนะครับ คันนี้ออกให้อยู่ประมาณ 550,000 บาทนะครับ เดี๋ยวสภาพโดยรวมภายนอกภายในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับเดี๋ยวผมก็จะพูดสเปคไปเรื่อยๆเลยครับไปเลยครับ สำหรับ Eco Car Suzuki คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง4สูบนะครับเป็นเครื่องระบบวาล์วแปรผันนะครับที่เรียกว่า VVT นะครับ16 วาล์วนะครับ4สูบ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันครับว่าคันนี้สภาพจะเป็นไงบ้างนะครับมาเลยครับเริ่มจากนี่เลยครับไฟหน้าด้านซ้าย นี่ครับ ซูมมาดูใกล้ๆครับดูความใสของไฟหน้าครับนี่ครับ ไฟหน้าถือว่าใสมากนะครับมีเลนส์สวยๆนะครับ ตรงนี้จะมี ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับด้านล่างสปอตไลท์ดูฝากระโปรงครับนี่ครับ บางๆสวยๆใสๆเงาๆเลยนะครับ คันนี้สภาพถือว่าสวยมากนะครับบางๆนี่ครับมาพร้อมกับกระจังหน้าแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งของมันเลยนะครับ มีโลโก้ Ciaz ครับสปอร์ตมากครับ ถ่ายซูมเลยครับนี่ครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ built-in มาให้ในตัวนะครับสวยๆใสๆเลยนะครับ อันนี้ไปนี่วัยรุ่นชอบแน่นอนครับไม่ต้องแต่งอะไรแล้วครับสภาพ แต่งมาอย่างสวยเลยนะครับ มาดูไฟหน้าด้านซ้ายบ้างครับ นี่ครับเดิมๆใสๆนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับกันชนหน้าสวยๆนะครับ จับคู่กับล้อแม็กเลนโซ่แท้เลยนะครับคันนี้แม็กสีดำนะครับลายดุๆดันๆไปเลยนะครับ นี่ครับยางก็สภาพยังใช้ได้อีก ยาวๆแล้วครับเพราะว่าดอกยังลึกอยู่มากเลยนะครับ มาดูด้านแก้มบ้างครับนี่ครับ แก้มซ้ายบางๆเดิมๆครับโลโก้สัญลักษณ์วาล์วแปรผัน VVT นะครับ ให้อัตราเร่งเร้าใจแน่นอนครับประหยัดน้ำมันด้วยครับ20 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็มีกันแมลงติดมาจากเจ้าของเก่านะครับ โลโก้เซฟอยู่ครบอ่ะดูหลังคาหน่อยครับ หลังคาบางๆ เดิมๆใสๆนะครับประตูหน่อยครับ ประตูหน้าซ้ายบางๆเดิมๆสวยๆนะครับนี่ครับไม่มีรอยถลอกครับแล้วก็มีสปอยเลอร์จากโรงงานติดมาให้ด้วยนะครับ ประตูด้านหลังซ้ายบางๆสวยๆนะครับ ผิวดีครับคันนี้ครับไม่มีชนนะครับรับรอง สะโพกซ้ายบางๆเดิมๆสวยๆครับ กันชนหลังนี่ครับกันชนหลังมีสปอยเลอร์ติดมาให้รอบคันเรียบร้อยเลยนะครับ แต่งมาอย่างสวยนะครับ ไฟท้ายสวยๆใสๆนะครับโลโก้ซูซูกิอยู่ครบนะครับแล้วก็มีนี่ครับสปอยเลอร์หลังชิ้นเล็กๆกำลังดีนะครับไม่ใหญ่โตจนเกินไปนะให้ความรู้สึกที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับ ฝาท้ายบางๆเดิมๆใสๆครับ โลโก้เซียนะครับอยู่ครบนะครับ ดูด้านท่อนะครับ ท่อมีให้2ใบเลยนะครับ ให้ความดูหรูหราสปอร์ตมากครับผม มาดูที่สะโพกหลังขวานะครับ บางๆสวยๆนะครับล้อแม็กเลนโซ่ครับด้านหลังสวยๆครับด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก นี่ครับประตูบางๆเดิมๆครับ ผิวดีมากครับ ประตูหน้าบางๆครับสวยๆใสๆโอ้โหคันนี้แก้มสวยๆครับ VVTi อยู่ครบครับ VVT ครับ วาล์วแปรผันอัจฉริยะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกับห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่า ดูห้อง เครื่องยนต์ครับดูคันหน้าว่าคันนี้มีชนน็อตเนิร์ดมีรอยแกะหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับ เปิดมาแล้วครับ นี่ครับโอ้โหห้องเครื่องใสๆเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง 90,000 โลนะครับวิ่งไม่เยอะนะครับ ไปดูหัวน็อตก่อนเลยดีกว่า นี่ครับ หัวน็อตเดิมๆครับซูมนะครับซูมให้เห็นชัดๆไปเลยครับ นี่ครับ หัวน็อตนี้นะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยจิกรอยบิดรอยถอดนะครับ เดิมๆครับดูซีลครับซีลฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับ รถเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับซีลใสๆสวยๆนะครับ ดูซุ้มล้อเบ้าโช้คเลยครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์มอก.ซูมนะครับอยู่ครบๆนะครับ ซีลนี่ครับเดิมๆครับไม่เคยทำครับสีเดิมจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับดูคันหน้าบ้างครับด้านนี้คันหน้านะครับน็อต ดูรอยเม็ดอาร์คนี่ครับเดิมๆนะครับอยู่ครบนะครับไม่มีรอยทำนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับสวยๆใสๆเลยนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สภาพถือว่าสวยมากเลยนะครับคันนี้ นี่ครับซีล เลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้ครับเลขตัวถังนี่คมๆชัดๆเลยนะครับ ซูมนะครับ คันนี้เดิมครับหน้าตาเดิมแน่นอนครับรับประกันเลยครับ หัวน็อตสวยๆครับ นี่ครับไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับดูคันหน้าด้านซ้ายหน่อยครับ สวยๆเดิมๆใสๆนะครับดูซุ้มด้วยครับ ซุ้มจะมีตัวเลขอยู่นี้ด้วยนะครับ ซูมชัดๆเลยครับได้เห็นชัดๆครับ ถ้ารถทำสีมาแล้วไอ้ตัวเลขนี้จะมองแทบไม่เห็นนะครับเพราะตัวเลขนี้มันคมมากมันบางมากนะครับนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู ประตูซ้ายขวาหน้าหลังและฝาท้ายกันต่อครับว่าจะเดิมขนาดไหนนะครับ นี่ครับเริ่มจากประตูครับประตูนี้ครับดูซีลประตูครับ ดูรถนี่ครับเราต้องดูที่ซีลประตูก่อนเลยครับซีลเดิมๆสวยๆนะครับนี่ครับซีลยาวจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ ลองเอาเล็บกดลงไปดูครับบุ๋มแล้วก็จะเด้งขึ้นมานะครับซีลแท้โรงงานแน่นอนครับแบบนี้ถ้าซีลไม่แท้เนี่ยซีลปั้นเองเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับมันจะนิ่มหรือจะแข็งไปเลยครับ แล้วเราจะดูรถเราต้องดูหัวน็อตครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นชัดไหม ไม่เห็นว่ะ ดูนี่ก็ได้ครับหัวน็อตต้องเดิมๆนะครับนี่ครับซูมเลยครับ นี่ครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับคันนี้เพจจะอยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูซับในกันนะครับว่าคันนี้จะมีทำมันหรือเปล่านี่ครับรอยเม็ดอาร์ครับดูรถต้องดูเม็ดอาร์นะครับแกะยางมาดูนะครับ เม็ดอาร์ต้องเดิมๆเม็ดแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็ไม่เดิมนะครับ คันนี้ถือว่าเดิมมากครับเดี๋ยวเรามาดูประตูด้านหลังครับ ดูซีลประตูก่อนเลยครับคันนี้ นี่ครับซีลประตูเดิมๆบางๆสวยๆใสๆนะครับ นี่ครับ รถคันนี้เดิมทั้งคันนะครับไม่เคยทำเลยนะครับ แล้วก็มาดูเม็ดอาร์คหน่อยครับ รอยเม็ดอาร์คนี่ครับ ซูมนะครับซูมเม็ดอาร์คเห็นชัดๆเลยครับ นี่เลยครับเดิมเดิมเดิมแท้แน่นอน 100% นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันนะครับ ยังไงวะเนี่ย ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับใช้กดปุ่มเอานะครับ นี่ครับ เราดูขอบมุมนี้ก่อนครับรถส่วนใหญ่ไม่ชนหน้าก็ชนท้ายนะครับคันนี้เดิมๆครับหน้าไม่มีชนท้ายก็ไม่มีชนนะครับนี่ครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆสวยๆดูซีลนะครับดูรถก่อนดูรถก่อน รถฝากระโปรงนี่ครับไม่เคยแกะนะครับซูมนะครับซูมชัดๆเลยครับ นี่ครับน็อตสวยๆนะครับ ซื้อรถต้องทีต้องซื้อรถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่ครับรอยซีลเดิมจากโรงงานนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ฉายนี่หน่อยครับ เดิมๆครับเดิมๆสวยๆใสๆครับ ดูหัวน็อตครับนี่หัวน็อตจะต้องไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับอย่างนี้ถือว่าเดิมมากครับไม่มีรอยแกะรอยไข แล้วดูมุมไฟหน่อยครับนี่ครับเดิมๆครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีรอยโป๊ทำสีนะครับ แล้วก็มาดูพื้นครับ ตรงนี้ออกห้างมาจากโรงงานนะครับจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับจะมีเป็นตัวชุดปะยางมาให้นะครับนี่ครับตัวแล้วก็มีตัวปั๊มลมนะครับแล้วก็มีตัวปะยางมาให้ครับ มาแบบนี้จากโรงงานเลยครับดูซีลพื้นนะครับ นี่ครับเดิมๆซูมได้ไหมครับให้ชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านไม่เห็น นี่ครับซีลเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเดิมๆโรงงานครับไม่มีทำสีครับไม่มีย้อมแมวนะครับ เต็นท์ผมนี่รถสวยทุกคันนะครับคัดสภาพมาทุกคันครับไม่มีย้อมแมวนะครับรับประกันได้เลยครับดูด้านล่างเลยครับซูมเลยครับ ซูมไม่เห็นกันไปจะๆเลยครับ นี่ครับรถสวยต้องเป็นแบบนี้ครับรถสวยต้องที่นี่ที่เดียวครับรถบ้านคุณวิทยานะครับ เรามาดูที่ ประตูด้านคนขับมั่งครับ ด้านคนนั่งหลังคนขับ ดูซีลก่อนเลยครับอันดับแรก นี่ครับซีลเดิมครับลองเอาเล็บจิกดูครับ ว่ามันยุบหรือเปล่านะครับนี่ครับเดิมๆแบบนี้ครับ ดูนี่หน่อยครับ รอยเม็ดอาร์ค นี่ครับเดิมๆใสๆรอยเม็ดอาร์คคมๆลึกๆสวยๆแบบนี้นะครับ จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับเป็นแบบอื่นนี่โดนมาครับรถคันนี้เดิมๆครับมาดูด้านนี้บ้าง บางคนถามว่าเต็นท์ผมทำไมมีแต่รถสวยๆผมคัดรถทุกคันครับรถไม่สวยที่ผมไม่ซื้อเลยครับ ผมซื้อรถแต่รถสวยเท่านั้นครับชั่วโมงนี้ขายรถยากครับเอารถไม่สวยมาขายเรียบร้อยครับเจ๊งแน่นอน เราจะขายแต่รถสวยเท่านั้นครับ ขายไม่ได้แล้วเก็บไว้ดูครับ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คลึกๆคมๆสวยๆใสๆนะครับ นี่ครับโอ้โห คันนี้นี่สภาพเดิมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในครับแล้วก็ ความเรียบร้อยของภายในแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับว่าคันนี้ขับแล้วจะเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนจะขับเดี๋ยวไปดูออปชั่นก่อนดีกว่าไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันกับสภาพภายในกันนะครับ เริ่มจากแผงประตูเลยครับน้องถ่ายนะครับ แผงประตูด้านคนนั่งนะครับสวยๆครับ คิ้วนี่จะเป็นสีบอลนะครับสีบอลเงินๆนะครับตัดกับสีดำนี่ดูแล้วเข้ากันดีมากนะครับ แผงก็ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกนะครับมาดูเบาะครับ เบาะภายในนี่จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับกำมะหยี่นะครับนี่ครับ เบาะนี่แทบเหมือนแทบไม่ได้นั่งไม่ได้ใช้เลยครับสภาพนี้โอ้โหสวยงามมากครับนี่ครับเลื่อนดูชัดๆเลยครับ โอ้สภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับดูเบาะหลังบ้างครับ เบาะหลังนี่สภาพเหมือนเบาะหน้าครับจะใหม่กว่าด้วยเลยครับ สวยๆใสๆครับมีที่วางแก้วให้สองจุดนะครับ ดูแผงหลังหน่อยครับมาข้างใน ชัดไหม ดูแผงด้านหลังนะครับนี่ครับเนียนๆเหมือนรถป้ายแดงเลยครับ ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยนะครับ แผงด้านข้างครับสวยๆใสๆครับไม่มีตำหนิไม่มีรอยชำรุดนะครับ มีขอบคิ้วคมเมียบขอบคิ้วสีบอลเงินให้เหมือนกันเหมือนกับด้านหน้านะครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับแผงประตูด้านหลัง ขวา เดิมๆนะครับสภาพสวยครับผ้ายังไม่มีรอยยุ่ยไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับ นี่ครับสวยๆใสๆครับดูเบาะครับถ่ายเบาะหน่อยเบาะ หลังสวยๆ เดี๋ยวไปดูแผงประตูด้านคนขับครับ นี่ครับแผงประตูด้านคนขับก็ สภาพสวยนะครับไม่มีรอย ถลอกอะไรนะครับ แทบเหมือนไม่ได้ใช้เลยครับใช้มาน้อยมากครับดูเบาะคนนั่งครับไอ้เบาะคนขับส่วนใหญ่เบาะรถ ร้อยทั้งร้อยครับเบาะคนขับเนี่ยจะต้องมีความสึกหรอมากที่สุดเพราะว่าคนขับนั่งเยอะที่สุดตรงนี้ก็มีบ้างเล็กน้อยครับมีตรงนี้ครับจะมีย่นๆหน่อย แต่ไม่เยอะครับถือว่าน้อยมากไม่ต้องไปทำอะไรมาหรอกครับนี่ครับ เกิดจากการใช้งานครับแต่ใช้น้อยครับนี่ครับตรงอื่นก็สวยเหมือนครับมีแค่รอยย่นตรงนี้แค่นิดเดียวครับนิดเดียวครับแต่ไม่ยุบไม่มียุบไม่มีอะไรนะครับยังปกติอยู่แค่เป็นรอยย่นเฉยๆไปเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกัน ครับมาดูในส่วนของออปชั่นภายในนะครับเดี๋ยวสตาร์ทก่อนร้อนครับ นี่ครับ วิทยุนะครับก็จะเป็นวิทยุเดิมๆติดมาจากโรงงานนะครับเสียงดีนะครับ ดูนี่ครับบังแดดนะครับพลาสติกจากโรงงานยังไม่แกะเลยครับ ถือว่าสภาพนี่เดิมๆมากครับทั้งสองอันนะครับ ฝ้าเพดาน พื้นเพดานดูครับ เนียนๆครับไม่มีขุยครับไม่มีรอยร่องรอยอะไรเลย มีที่พักแขนมาให้หนึ่งอันนะครับก็สูงๆครับใส่ของได้เล็กน้อยครับไม่เยอะครับ ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ แต่ใส่ได้ไม่เยอะครับใส่ได้นิดหน่อยครับ หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบสปอร์ตครับตรงนี้ก็วางของได้ครับเปิดได้ครับมีที่จุดบุหรี่ตรงนี้2ให้2ตัวนะครับ วางแก้วได้นะครับแต่ใบไม่ใหญ่มาก แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนนะครับอันนี้ แอร์เย็นครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ซูมนะครับ 94,437 กิโลเมตรเท่านั้นครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ แล้วก็เรือนไมล์แบบวงกลมนะครับให้ความสปอร์ตนะครับนี่ครับ แอร์แบ็กให้2ลูกนะครับเพิ่มความปลอดภัยครับแล้วก็มีคิ้ว สีบรอนซ์นี้ครับตัดรอบคันนะครับยาวไปถึงประตูด้านหลังนะครับให้ความรู้สึกที่แบบสวยงามและมีความเป็นสปอร์ต ค่อนข้างสูงครับเป็นรถอีโคคาร์ที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยครับเพราะว่าได้เครื่อง4สูบ ขับได้ดีครับแรงม้าเยอะกว่าพวกนิสสันครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปลองขับกันไปฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ โอ้โหเสียงเครื่องยนต์นี่ถือว่าเงียบนิ่งมากเลยนะครับ นี่ครับเสียงดีครับ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะครับ เสียงทำงานทำงานนะครับ เสียงดีครับ เสียงไม่มี ร่องรอยไม่มีเสียงกระทบของเหล็กไม่มีเสียงวาล์วดังนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราทดสอบการขับขี่กันดีกว่าครับว่าคันนี้จะขับขี่ดีขนาดไหนนะครับไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่กันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้โอ้โหนี่ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เกียร์นุ่มนวลครับเข้าง่ายนะครับ โอ้พวงมาลัยถือว่าเบามือมากเลยนะครับ เครื่องค่อนข้างจะนิ่งนะครับเพราะเป็น4สูบนะครับ นี่ครับอัตราเร่งก็ดีนะครับ ตัวนี้สเปคมาถึง20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับ ซูซูกินี้ได้ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องยนต์ทนถึกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง กระจกมองข้างครับปรับไฟฟ้านะครับ แอร์ก็เย็นมากนะครับเย็นสบายครับคันนี้ ภายในถือว่าสวยมากครับคันนี้ภายในยังไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ เจ้าของเก่านี่ใช้มาค่อนข้างที่จะรักษานะครับ ไม่มีสึกหรออะไรนะครับภายในสวยนะครับคันนี้ นี่ครับอัตราเร่งดีนะครับ รุ่นนี้ผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับในราคา 200,000 นิดๆนะครับ เรื่องความประหยัดนี่ก็ไม่แพ้รถไฟฟ้านะครับตกโลละบาทนิดๆครับ หาเติมที่ไหนก็ได้ครับไม่ต้องกลัวเรื่องหาที่ชาร์จครับ ศูนย์นี้นะครับปล่อยมือได้นะครับปล่อยได้เป็นกิโลครับ คันนี้ซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช้เลยครับไม่ต้องไปแต่งใส่บกใส่แม็กแล้วครับมีมาให้พร้อมทุกอย่าง ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ รูปทรงสวยงามด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงผมว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ Suzuki Ciaz เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันนะครับจะดูวงเลี้ยวครับว่าคันนี้วงเลี้ยวจะ กว้างหรือแคบขนาดไหนนะครับ วงเลี้ยวแคบดีนะครับพวงมาลัยตีคืนง่ายดีครับเบาๆ การเก็บเสียงภายในก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เป็นรถเล็กแต่ว่าเก็บเสียงดีเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาวัสดุอุปกรณ์ผมว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับ แข็งแรงทนทานวัสดุที่ดีครับ การประกอบอันนี้ ดูดีครับ ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรมากครับ ประกอบดีมากครับ รุ่นนี้ งานละเอียดดีนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ปกตินะครับ เกียร์ก็เข้าได้นิ่มนวลนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับ สนใจมาดูรถของเราก็มาได้ครับ เราอยู่ถนนเอกชัยครับ ก่อนถึงมหาชัยนะครับ อยู่กับตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่มีเงื่อนไขโปรโมชั่นอะไรบ้าง นี่ครับ มาดูรถมาได้ที่นี่เลยนะครับ เป็นเรานะครับ เลยโรงพยาบาลเอกชัยมาครับ ได้ยูเทิร์นครับก็ถึงเลยครับรถบ้านวิทยานะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับ ว่าคันนี้ราคาจะตั้งไว้เท่าไหร่ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง สำหรับราคา Suzuki Ciaz ปี 2016 คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 94,000 กิโลเมตรนะครับ เราตั้งราคาไว้เพียงแค่ 225,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ลองเข้ามา ทดสอบการขับขี่นะครับ มาดูรถได้นะครับ แล้วก็ชอบ ของแถมแบบไหน อยากได้ส่วนลดแบบไหน ลองเข้ามาคุยกันได้ครับ ผมพร้อมคุยทุกข้อเสนอนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ทางช่องเราด้วยครับ เดี๋ยวเรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็จะมารีวิวให้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car